นี่คืออะไรกันครับ
ผมเหรอครับ
ครัวอะไรนะ
วันนี้ครัวเสาร์เสาร์อาทิตย์สัญจรเรามาสัญจรกันที่แกนวิวอีกอีกครั้งนะครับ
อ่า อันนี้ครับน้องฟอนต์ครับ
ตอนครับแม่บ้านครับ
อ่า
แม่บ้านใหญ่ประจำทีมครับ
อ่าครับขอขอเมนูครับ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้
คุณเจ๊ก
เมนูกุ้งเผาครับ ผมซื้อกุ้งเผามาครับ
แล้วอะไรบ้าง
ผัดฉ่าปลาคังค่ะ
ผัดฉาใบชาอ่าไอเต๋
ต้มยำปลาคัง
ไก่ย่างห้าดาวครับผมโอเคอันนี้ล่ะ
มึงมาไวๆแล้วหิวข้าวโอ้โหปวดท้องหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปากปากคุณแห้งมากเลยครับเนี่ย ไม่รู้ไปดูดไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
สวัสดีครับ
โอเค
เดี๋ยวติดตามมานะครับ เมนูอาหาร
ผัดเผ็ดกบจ้า ยั่วยั่วๆจ้า อันนี้ทำอะไรคะ
น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
กินเจ้ายั่วยั่วๆจ้า อะไรครับ กุ้งเผาครับผมใครเผา ตีครับ เออตีดำเนินนะหลังจากได้กินข้าวแล้วเป็นไงบ้างครับนี่
อยากกินเนื้อครับเนี่ย
เอาโอเคเนื้อเหรอโอ้โห เนื้อย่างต้องรอครับผมต้องรอแบบ
ร้อนแดดแดดร่มเลย
เออแหลกลมลมตกนะครับ
กินวากิววากิว
อ้าวได้ เดี๋ยว
เจอกันได้นะครับดูสมาชิกหน่อยสมาชิกวันนี้มีใครบ้างครับ
จัดให้เลยครับโอเค เอาสมาชิกครับยังไงครับ เนี่ยมีกุ้งนะอืมแชทคุยครับผม
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีสวัสดีแล้ว
พูดนิดนึงอันนี้นะครับ Good evening เนื้อที่มันจุยซี่ที่สุดในประเทศนี้
อ่า
จากประเทศอะไรคะเนื้อจากประเทศอะไรคะ
เชิญครับ ไทยแลนด์
ฮะ
ไทยแลนด์
อ๋อไทยแลนด์
อ่า ขอให้น้องมาจบจบ
เอาอีพีครับน้องใหม่
EP นี้หน่อยครับ
หนูจะบอกว่าหมูที่หนูย่างอยู่เนี่ย สุดที่สุดในประเทศนี้แล้วเหมือนกันค่ะ
ปัตตภีปัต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 ตภี
โอเค จบ ขอบคุณครับนะ
ยินดีต้อนรับครับ
ไอเต๋มึงอ่ะมึงจบทริปดิ
ไอตีบอกเจอกัน EP EP หน้า
จบจบทริป เจอกันทีหน้าครับผม
เฮ้ยไอตีตีด่วน
ทีตีด่วน